ที่เกี่ยวกับปล่อยเงินกู้แล้วก็มีการโพสต์ภาพประจานนะ
ทำไม สงสารว่ะ
อันนี้จากที่จากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามคดีเศรษฐกิจนะ
อืม
คดี มีหมายจับของเราอยู่นะครับอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามนะ มีผู้เสียหาย อีกรายหนึ่งนะครับเขาแจ้งความดำเนินคดีเรา ก็ตำรวจทางกองปราบเนี่ยก็เลยรับเรื่องดำเนินคดีไว้นะครับก็เลยทำการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับในส่วนของเรานะครับนางสาววราพรถูกต้องเนาะ เราคนนี้นะครับแล้วก็
เหรอครับพี่ มีตำรวจ
ดูดูดูภาพ
ไม่ใช่พี่มีตำรวจ C
นี่เรานะ
C I C I S มาบ้านครับ
จริงๆนะ
ตำรวจของ
เดี๋ยวตำรวจขอ
สอบส่วนกลางครับ
ซี ไอ บี
สอบส่วนกลาง
สอบสวนกลางครับ
ทำการ ควบคุมตัวเราตามหมายจับนะครับ
มาควบคุมตัวตามหมายจับอะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่กองปราบปรามเดี๋ยวแฟนเราตามไปขับรถตามไปเดี๋ยวตำรวจต้องพาตัวควบคุม
ใช่ครับ